สายไปยังมามันก็นอนอยู่ห้องอาบน้ำอาบอาบแบบเขาต้องเขาแม่มันก็มีครบแต่ว่า
บ่กูบ่มีหยังกูบ่อาบน้ำกูสินอนเลย
แล้วแต่ ไม่ได้มันก็นอนคนอื่น
กูบ่มีหยังกูบ่ได้ตั้งใจว่าสิได้มานอนอยู่นี่ มันอันนี้มันค่ำก็เลยว่าบ่อยากพาสายป่านเมือบ่พาวได้
ต้องรถ
รถติดขนาดเนาะ
ที่ไฟแดงย่ำเละ ไม่อยาก
อู้ยตึกนะ งามขนาด เขาเฮ็ดโครงตึกแบบงามขนาดเขาพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิได้เมือ บ่ได้เมือซ้ำเนาะพี่น้อง มาพักกับหมู่ซะ อยู่ลาซานซอยหนึ่ง
เอาไปซอย ไปซอย
เราลืมซอย <laughs> เราเลย รถหลายขนาด
รถนี่แจ้งแม่
สบายดียามเช้าพี่น้อง ตัดคลิปมาตอนยามเช้าเนาะ เมื่อคืนนี้ก็พักกับหมู่เนาะ ก็สิไปตลาด ไปจะได้หรือบัดนี้
มาขึ้นมามานั่งไหนเรียกขึ้นมา อีป้า
ปะ
นั่งจะได้กระไดเว้ย แหม
เอารถอันนี้ไปเอาตลาดได้เนาะ
นั่งค่ะ
ไกลอยู่บ่ ตลาดสำโรง ไปตลาดสำโรงแต่ว่าเนาะแม่นบ่
ไม่แล้ว
ลองไปตลาดพี่น้องบ่เคยไปตลาด สำโรงจักเทื่อ ระวังเกิบตกเด้อ เกิบมึงค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะสื่อละ ไปตลาดจ้า เป็นเป็นลงไปเอารถ
<laughs>
เอาว่าเป๊ปซี่ป่ะ
บ่บ่อย่าสิถามมัน
เออเอาเป๊ปซี่มานั่งก่อน
บ่เอามันบ่
กดนวด โอ้ยหมู
ห้ามเอาเด็ดขาดคันสิเอาเอาน้ำซื่อๆอย่าเอานม
เออเอาน้ำกับนมก็ได้ว่า
เอาแต่น้ำ
เอาแต่น้ำใครเป็นเด็ก
อืม
อืมมัน
อื้อหือ จะไปไหนกับเขาละจ๊ะ
ขวดเดียว เขาบ่กิน
จะไปไหน
เขาย่าง
บอกยายค่ะ
ไปไกลกัน
ไปขายผักไหนก็ผักมีเต็ม มามีนั่งเต็มเลยเนี่ยมีนั่งเต็มเลย
ไปตลาด
ขายมามีมั้ง
บอกคนไปตลาดบอกคนใหญ่
ไปตลาดค่ะยาย
เออ
เอาหนัง
โอ้ยนุ่มเอามาเฮ็ดหยัง
แบงค์ร้อย
บ่เอาดอกนะ
หาปานมากินก็พอกิน
โอ้เออใครอยู่ไปพร้อม
อืม
<coughs>
อืมตามเมือนธงตามเมือนเอาเอาเข้าไป
มันเขาฟัง
บรรยากาศยามเช้า อยู่นี่ก็เงียบดีเนาะพี่น้อง ตึกเขาเจ้ามีคนอยู่อยู่บ่เนาะ
บ้าน บ้านเขาจะเป็นไปอยู่แต่ว่า
เออ มีคนอยู่เต็มอยู่อะบ่นั่นน่ะ
นี่นี่ โอ้ เออถ้าคอนโดเต็มเต็ม
ส่งมาหน้างานนะ
โอ้ย
เออแต่
โอ้
แต่แต่ยังพัฒนาเต็ม
บ่
แต่ว่ามันแย่นะคนคนเขามันสิบ่อยู่หลาย
เนาะ
คนมันแพงดีเลย ฮะ กินกับเขา มันเป็นไง ดีมาก เอาเนาะ
หนาว
เดี๋ยวก็จะเอามาใช้ เอออากาศหนาวเลย
อากาศมันหนาวเองมันเนาะ
เออ
สงสัยมันหนาว เออ
บอกภาษา
มาพี่น้องเจอกันอยู่ตลาด ถ้าข้อยเมื่อกะ ย่างออกมาขึ้นรถอยู่นี่แหละพี่น้อง นั่งรถหนึ่งสี่สอง กลับบ้าน ว้า ตลาด ตัวนี้ตลาดอีหยัง
ตลาด
โอ้ ตลาดสำโรง ตลาดเช้าพี่น้อง คนก็หลายอยู่
อ่ะ อ่ะ
ฮะ
กินหอยแมงภู่
ได้อยู่ไส
เออจะยอมยอม
เอ้า อยู่พู้นมันบ่มีซะบ่
มีมีแต่มันบ่สดมันบ่แซ่บ
พี่น้อง เดี๋ยวสิมาซื้ออันนี้ หอยแมลงภู่ ญาติเอาหมู่ เอ้า นี่ เอาหอยแมลงภู่จ้า เอาสองโลจ้ะ เออเอา เอาตัวใหญ่ๆ
เอาตัวตัวนี้
ตัว ตัวนี้จ้ะ
อ๋อตัวนี้ เลือกเลยค่ะ
โลละห้าสิบ เอาสองโล ซื้อไปสู่เขาเจ้ากิน แต่ว่ามันใหญ่แต่นำเปลือก ตัวใหญ่ สองโลร้อย
ขอบคุณค่ะ
ตลาด ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ไป ค่ะ <laughs> ค่ะเด้อ ไป มาซื้อแนวไปกินยามเช้า โอ้ คนหลายเนาะ
แยกลาย
เนาะ ตลาดเช้าเดะนี่เนาะ คนหลายดี
บ้านเราอยู่สิลูก
เออ
คนทำเราอ่ะแก
ตลาดสำโรง
ตั้งแต่เราเปิดเนาะ
ฮะ
ตั้งแต่เราเปิดคนตกมาคนนี้คนมาหวานได้ได้
เนาะ
เมื่อตะกี้ก็มึงข้างเนี้ยอย่างบ่อยก็ขาย
บ่ เออ
มันมันเล่าขายของเนี่ยมันขายยากแบบว่าเขาจะซื้อเพชรกินเองสินะ
คนหลายอ่ะ เออ คนหลายเลยตลาดสำโรง นี่พวกเสื้อผ้ามือสอง ขายแต่เช้าก็มีคนเนาะ คนก็หลาย
ขายขายขาย สิบ สิบโมงก็จะไปเก็บของมัน
สิบโมงก็เก็บเนาะ เบิ่งตลาดเช้าแสดงว่า คนเขาเฮ็ดตื่นแต่เช้าหลายเนาะแถวนี้ ตลาดเช้าคือว่าแหละพี่น้องคนมันก็หลาย คนเขามาซื้อของไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ขายเครื่องขายของ ตลาดปากเกร็ดยังคนบ่หลายเท่านี้ซ้ำ
ฮะ บอก
โอ้หลายเนาะ คนหลายแฮงตลาดนี้
เออบายค่ะ
เด้รถมากใหม่
บ่นั่นเอามันลงในติ๊ก ไปลงนั่น
อันนี้ลงทางไหนก็ได้
เด้ มา
ไป ปลาเมียนโดดอันนั้นเขา ปุดมาไป
หัวตัก
โตไง ม่วนบ่ ป้าเป็นนี่เนี่ย
โอ้ก็ยังผิวก็คือเก่าแหละ
ตลาดสำโรง
โอ้แป้งบัว
จ้า ฮะ เออ ไปแล้วกูก็สิย่าง มึงก็ไปซื้อของโดดแล้ว กินหยังแหน่วะหาซื้อแนวกิน ก็ไปสั่งของอิหยังมึงโลด
เออก็จะไปซื้อของแบบอันนั้นก็จะย่างน้ำกันบ่ หรือว่ามึงสิย่างขาวะ
กูย่าง มึงย่างทางไกลบ่
นี่เด้ไป
ไปย่างไป
ใกล้
สั่งแล้วเขาออกมาส่งบ่หรือว่าสั่งแล้วตรง
เออข้างนั้นข้าวมาส่ง
เออค่ะอยู่
เพราะว่านี่นี่บ่อนนี้มันสิเป็นไก่ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นอาหารทะเลอันนี้มันเป็นมันจะเป็นหมากใหม่
เอ อย่างเลยโดดก็ได้
เดี๋ยวพาหมากใหม่อยู่บ่อนนี้
นึกว่าต้องหิ้วเอง สั่งไว้แล้วเขาก็มาส่งเรา ตลาดจ้าย่างตลาด สายป่าน เนาะ
อีป้ามันสิบ่เปื้อนบ่
บ่เปื้อนดอก สิเปื้อนอิหยังเฮ้ย ย่างตลาดซื่อซื่อ
เดี๋ยวไปซื้อซื้อปลาลูกก่อน
มาซื้อปลาดุก เอาตัวเขาเจ้าแล่แล้ว ข้าวบ่ ข้าว กินไวไวติเฮ้ยบ่กินกะถิ่มติเฮ้ย เออถือหล่ออยู่ เอาถิ่มลูกมา
มันมันพาไปย่างทางนั้นบ่
มา
นี่ออกไปทางนี้ก็ย่าง
ไก่อยู่นี่ ราคาถูกอะลิ โลละห้าสิบบาทนึงตับไก่ กับซาวห้าบาท หกสิบบาท เจ็ดสิบบาท ถูกเนาะไก่อยู่นี่ ถูกกว่าตลาดไทเป็นเท่าไหร่ ตลาดไทน่ะหกสิบ ซาวห้าบาท หกสิบบาทนึง เออ ไก่ถูกอะ หมูหมาเป็ดไก่ถูกกว่าตลาดไทนะ ตลาดแถวนี้ ตลาดสำโรง หมูโลละแปดสิบห้า คนหลาย แก้ผมน่ะมัดใหม่เด้ ซื้อปลาหมึกก่อนพี่น้องไปให้ เอาขี้ออกได้ไหมคะ จะเอาเอาโลหนึ่ง ปลาหมึก โลหนึ่ง ไปสู่อันนี้ กินก่อน อืม ให้เขาจะเอาขี้ออก โลละร้อยเก้าสิบแพงอยู่บ่พี่น้องปลาหมึกเดี๋ยวนี้ ฮะถูกกว่าเดะเนาะ ถูกกว่าตลาดไทยอีกบ่จักเนาะ เออถูกกว่าอยู่อันนั้นอีก ให้เขาคั่วก่อน เดี๋ยวไปไส ม่วนอยู่บ่ ย่างตลาดกับแม่ ผัก อย่างหลาย อิหยัง โอ้ยจักหน่อยก็กิน หน่อยก็เมื่อกินละใจเย็น อืมซื้อปลาหมึก กับหอยแมงภู่พอละพี่น้อง แถวบ้านมักปลาหมึกแหน่ ได้นี่ ไป ปิ๊กปิ๊กค่ะ <laughs> หลบค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง ห่อละเท่าไหร่เนี่ย ห่อเท่าไหร่จ๊ะ ซื้อก่อน ข้าวเหนียวปิ้งนี่คือมันต้องใส่นมใช่ไหม เคยกินอยู่นะ เออเอาเงินซื้อก่อน สองสามสี่ห้า แต่บ้านลุกขึ้นนุ เอาสองอันจ้า บ้าน จะได้ไปใส่โอ้ไปไป ยี่สิบบาทลองซื้อกินก็พี่น้องลืมรสชาตินะ ข้าวเหนียวปิ้ง อ่าตลาด คือตลาดปากเกร็ดนี่เว้ยบ่อนนี้ <laughs> คนหลาย มาขายหอมขาย ขายหอมขายกระเทียม ต้องดูสายป่านดีๆไม่งั้น ต้องจับมือเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าคนหลาย ให้เพิ่นย่างเอง พอแล้ว ซื้อไปหยังไปกินเองบ่
ตรงอื่นมันก็ไม่อร่อย ไม่ใช่แม่เข้าใจแม่ตรงอื่นก็มีจริงแต่ว่าเขาเอาแม่กลอง
งานก็คือสิหลายพี่น้อง แถวนี้
อันนี้ของมะลาดนี่มันเป็นซีกตะวันตกเขาเรียกซีกตะวันตก โลหก สี่สิบแปด เพราะซีกเนี่ยมันเป็นโฉนดแท้มันไม่มีมะพร้าวปนเลย
นะ เด้ผมแม่ไก่ซื้อนะ ซื้ออันนี้ กับป้า
หมากฝรั่งไห่วะ เนี่ยมันแฉกว่ามะพร้าวอีกนะ แต่ว่าเขาเอาน้อยไง
อย่ากัดเล็บมือแนวน่ะ โอ้ตัวนั้นใบกระท่อมถุงละซาวบาท บ่ต้องจับมือมันดอก มันคับกัน <laughs>
เออแต่ที่ห้างนั้นเขาได้มีกบมีเก็บมีกบ
เออ อาหารลาว อาหารอีสาน พยายามแนมดู คนมันหลาย
แม่ไปไหน
เขาว่าแม่ไปไหนเขาว่า
นี่มะเขือเทศอันนี้บ่มีเอามะเขือเทศไปใส่
เอาไปใส่อิหยังตำบักหุ่ง
ส้มตำเลยค่ะ
เออ
มะเขือเทศน้อยมันบ่มี
เอาบ่มีบ่
บ่มันขาดตลาด
โอ้
มันมีแต่ดิบๆมันคือเกียว
ซื้ออันนี้ก็พี่น้อง กล่องละสามสิบบาท แซ่บเด้
ครับผม
กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งตัดไหม
จ้ะตัดค่ะ
เออมันเอาเนี่ยมากูกินร้านกาแฟอันเด้สีเขียว
เลือกก่อนเอาอันไหน เอาเก็บอันนั้นดำๆบ่ดีกว่าบ่
นี่บอก
เออ
ก็เอาในนี้สักขวด
เอาตัวใด
เออเอาอันนี้
เออ เอาอันเดียวพอลูก อนุญาตให้เอาอันเดียวเลือกเอา จะเอาตัวใดเอา
เอาสองงานก็ได้ เนี่ย
พอ พอแล้วพอแล้ว ซื้อไปก็บ่ได้ใช้ดอก มันบ่ค่อยได้หนีบดอก จักบาท เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบบาทจ้ะ นี่ผมแม่ไม่ได้ผมแม่น้อย ผมเองนะหนีบได้อยู่ อันนี้อะไรจ้า ยี่สิบจ้า
ให้กายซื้อให้
คนขาย
แล้วเด้อพี่น้องว่าสิอันนี้เมื่อ นั่งวินเมื่อ
เออแต่นั่งข้างหน้า
เออมันนั่งทางหน้าก็ได้ซะ
ใช้โอวัลตินมันใช่ปะ
นั่นดิ
เอาละ
เสียบให้มัน
คิดว่าแม่เจ้าให้กินนะ
ซื้อแนวกินแนวอยากแล้วแต่ว่าเนาะ
เดี๋ยวว่าแต่ เออผม เนี่ยของต้องการ
แล้วแล้วบ่
โอ้สั่งสั่งสั่ง
โอ้ทางลุ่มสะถาดเนาะทางลุ่มเนาะ ป้าตีต้น <laughs> ว่ายาก <laughs> ว่ายากไม่ไกลแล้วนี่
ไป เนี่ย เออเมื่อนี้มันก็เห็ดกินเลย
เฮ็ดอิหยังล่ะ
เห็ดของเขาซื้อไปอยู่เนี่ย
อิหยังแหน่มีแต่ปลาหมึกค่ะ
เออ เขาจะไปซื้อเขาไปกระแซบกินแต่กระตำเนาะ
อืม
ตำมาหุงกินเนาะ
อืม
ซื้อก็ของเขาเดียว ซื้อไปแล้วก็กินม้วนกับเสียดายเนาะ
เจ้าสิกินอิหยังแนวกินก็ได้ บ่ได้ซื้ออิหยังนะ ซื้อแต่ปลาหมึก อันนี้หอยซื่อๆบ่นะมันกินอันนี้อยู่
เอาบ่
ไปพี่น้องกลับบ้านเนาะ
พูดนะ
มารอตลาด เฮ้ นี่ก็เป็นวัด วัดตัวนี้เราเคยเคยมาอยู่ น้ำ เพราะอะไรลูก แล้วหอเทือนจะกินวะ ปะ หยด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 